สวัสดีค่ะคุณเกม วันนี้คุณเกมมารับรถที่สั่งจองไว้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญได้เลยค่ะ คุณเกมเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณเกมรับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ เป็นน้ำเปล่า กาแฟร้อนหรือชาร้อนดีคะ
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านะคะ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวยาเสิร์ฟน้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ รถที่คุณเกมสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโอจะพาคุณเกมไปชมที่ตัวรถนะคะ
ครับผม
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ นะคะคุณเกมเป็นรถ New MG VS HEV ที่คุณเกมสั่งจองสีแดง แล้วก็เป็นรุ่นท็อปถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะ รถนี้นะคะได้ผ่านการตรวจสอบมาถึง สาม ขั้นตอนค่ะ จากทางโรงงานผลิตรถยนต์นะคะ และจากทางช่าง พี ดี ไอ ที่โชว์รูม และก็จากตัวโอที่ปรึกษาการขายค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณเกมนะคะ ตรวจสอบรอยรอบตัวนะคะสี แล้วก็ชุดของตกแต่งที่เราตกลงกันไว้นะคะเชิญคุณเกมค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ บริเวณรอบตัวรถนะคะ แล้วก็ของแถมต่างๆค่ะ ค่ะ รถเรียบร้อยดีนะคะ
เรียบร้อย
ค่ะ เดี๋ยวโอนะคะ จะขออนุญาตไปเปิดสวิตช์ออนเพื่อให้คุณเกมตรวจสอบไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายไฟต่างๆที่ตัวรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณเกมตรวจสอบไฟนะคะ ไฟหน้าค่ะ ติดปกตินะคะ ไฟ Daytime Running Light ติดปกติค่ะ ไฟหรี่ติดปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินติดปกตินะคะ และไฟเลี้ยวติดปกตินะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไฟท้ายด้านหลังได้เลยค่ะ ค่ะคุณเกม และนี่นะคะ ไฟด้านท้ายติดปกตินะคะ ไฟเบรกดวงที่สามติดปกติค่ะ ไฟตัดหมอกติดปกตินะคะ ไฟตัดหมอกจะอยู่ทางด้านขวามือด้านเดียวนะคะ ตามหลักตามหลักมาตรฐานสากลของรถยุโรปค่ะ